สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องสวนธัญรัตน์จ้า มื้อนี้รัฐสิมาพามาเฮ็ดก้อยกุ้งจ้า เมนูก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า สูตรของรัฐเองนะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บจ้า ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บต้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งใหญ่จ้าบ่แม่นบ่แม่นก้อยกุ้งน้อยนี่จ้ากุ้งขาวจ้า มาเบิ่งกุ้งที่เราสิก้อยจ้าพี่น้อง กุ้งขาวจ้าบ่แม่นกุ้งน้อยเด้อจ้า นี่แหละจ้ากุ้งที่เราสิก้อย ซื้อมาแต่ตลาด โลละสองร้อยยี่สิบบาทจ้า ไปล้างกุ้งกันเด้อจ้าพี่น้อง ล้างแล้วก็สิมาแกะ ตัดหัวแล้วก็แกะขี้ออกจ้า ล้างกุ้งก่อนจ้า ฝนกำลังสิตกพี่น้อง ฟังเสียงฟ้าร้องโลด หลังจากที่เราล้างกุ้งแล้วเด้อพี่น้อง เราก็สิมาแกะหัวจ้า ตัดหัวออก ตัดหัวออก แกะเปลือกออกจ้าพี่น้อง แกะเปลือกผ่าขี้มันออกจ้า เฮ็ดเบิดนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แกะไปเรื่อยๆจ้า ข้างนอกฝนตกแฮงแฮงจ้าพี่น้อง ใช้เวลาโดนอยู่จ้า เมนูนี้เฮ็ดยากอยู่เด้อพี่น้อง กว่าสิได้กิน นั่งแกะไปเรื่อยๆล่ะจ้าจนกว่ามันสิเบิด เดี๋ยวแกะแล้วเราเรามาเบิ่งจ้าว่าสิเฮ็ดอิหยังต่อไป แกะกุ้งกันเด้อจ้าพี่น้อง แกะเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง หน้าตากุ้งที่แกะแล้วก็จะเนี่ยจ้า ต่อไปเราก็สิเอาไปล้างเด้อจ้าพี่น้องบ่แม่นว่าแกะแล้วเราสิเฮ็ดเลยจ้า จะไปล้างน้ำออกซะก่อน หลังจากล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เราก็สิมาล้างเกลือต่อจ้า เอาเกลือใส่ ต้องมาคั้นน้ำเกลือออกจ้าพี่น้อง ให้มันสะอาดที่สุดจ้าพี่น้อง ใส่หลายๆแหน่จักหน่อยจ้า เพราะว่าพวกอันสิ่งสกปรกในกุ้ง มันสิได้ออกจ้า นี่แหละจ้า ใส่เกลือแล้วเราก็มาคั้นจ้า คั้นเอาความมัน เอายางกุ้งจ้า เอายางกุ้ง เอาสิ่งสกปรกพวกสารเคมีออก คั้นไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง จนกว่าเราอั่น จนกว่ากุ้งมันสะอาดจ้า คั้นแล้วแล้วเราก็สิไปล้างน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า หลังจากที่เราคั้นเกลือเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เราก็ไปล้างน้ำออกจ้า พอล้างน้ำออกแล้วเราก็สิได้เนื้อกุ้งเป็นแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง หน้าตากุ้งก็สิสีใสๆจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราล้างสิ่งสกปรกออกเบิดแล้ว ต่อไปเด้อจ้าพี่น้องบัดทีนี้ ขั้นตอนต่อไปจ้ะพี่น้อง เราก็เอากุ้งมาสับจ้า บ่ต้องสับละเอียดคักเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสับละเอียดเกินไปมันสิมุ่นจ้า สับพอให้มันหยาบๆจ้ะพี่น้อง สับไปเรื่อยๆจ้า สับเบิดพะถาดนั่นล่ะจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า สับพอให้มันหยาบๆ เดี๋ยวสับแล้วเรามาเบิ่งจ้าว่าเฮ็ดจั่งใดต่อจ้า สับแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้า เนื้อกุ้งที่เราสับแล้ว ผู้ใดมักละเอียด มักตอนน้อยก็สับ ก็สับโดนโดนจ้า สับให้มันละเอียด แต่ว่าอั่น รัดมักประมาณส่ำนี้จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า ขั้นตอนต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราได้เนื้อกุ้งแล้ว เราก็สิมาคั้นบักนาวจ้า บีบบักนาวใส่ บักนาวหลายลูกแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ห้าหกลูกพู้นล่ะ เมนูนี้เปลืองบักนาวแหน่จักหน่อย แต่ว่ารับประกันความแซ่บจ้า สูตรสวนธัญญารัตน์ คิดเองได้จ้ะพี่น้องเมนูนี่ ลองเฮ็ดกินเบิ่งแล้วมันแซ่บ ส่วนมากเขาเจ้าก็ก้อยกุ้งคือกันจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าหั้นบ่ได้เฮ็ดคือเจ้าของ หรือว่าอั่น ถ้าไปตรงกับสูตรผู้ใดก็ขออภัยเด้อจ้า แต่ว่าอั่นเมนูสูตรนี้ของรัฐคิดเองอีหลี เฮ็ดตามความคิดเจ้าของ จ้า พอบีบแล้วเราก็คั้น พอถูกน้ำบักนาวแล้วมันมันสิสุกเด้อจ้ะพี่น้องเนื้อมันสิขาว จากเนื้อกุ้งเละๆก็สิกลายเป็นเนื้อแข็งจ้า จ้า เดี๋ยวคั้นแล้วสิคั้นสิอั่นให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่แหละจ้าพี่น้องหลังจากเราคั้นน้ำบักนาวได้ที่แล้วเด้อจ้า เราก็สิบีบน้ำบักนาวออก พอเราบีบน้ำบักนาวออกนี่จ้าเนื้อกุ้ง สิได้ลักษณะนี้เลยจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า เนื้อแข็งๆจ้า คือจั่งกุ้งมันสุกจ้าสุกบักนาวแหมจ้าพี่น้อง มันสิน่ากินจ้าพี่น้องบัดทีนี้ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้าพี่น้อง เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเด้อ แต่ว่ารับประกันความแซ่บจ้า จ้ามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้าพี่น้อง นี่จ้าเนื้อกุ้งเฮา เราก็มาเบิ่งเครื่องปรุงจ้า มีหยังแหน่ มีหอมแดงหั่นจ้าพริกสด ใบมะกรูด ต้นหอมจ้าใบมะกรูดนี่ อ่าผู้ใดสิหั่นละเอียดก็ได้เด้อจ้า แต่ว่ารัฐอะมักกิน ใบมะกรูดอยู่แล้วจ้าก็เลยบ่หั่นละเอียด ก็เลยหั่นเป็นหยาบแหน่จ้า อย่าไปใส่หลายคักจ้ามันสิขมจ้าพี่น้องใส่พอดี บักนาวอันนี้ป้องกันไว้ว่าเผื่อมันบ่เปรี้ยวจ้าเราซิมเบิ่งก่อนเราค่อยใส่บักนาวจ้าเพราะว่า อันรสชาติของกุ้งที่เราคั้นน้ำบักนาวนี่มันก็สิมีความเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ พริกป่นจ้า ซื้อมาแต่ตลาด เพราะว่าบ่มีเวลาคั่วแล้วก็ข้าวคั่วเพิ่นก็คั่วมาใหม่ๆอยู่ น้ำปลาร้า ชูรสจ้าขาดบ่ได้ มาปรุงกันจ้าพี่น้องบัดนี้ ใส่พริกป่น มักเผ็ดก็ใส่หลายจ้า อันรัดกินบ่เผ็ดปานใดเด้อพี่น้อง บ่เผ็ดเลยล่ะ เป็นคนกินจืดจ้ะ ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า ชูรส เครื่องปรุงจ้าใส่เบิดเลย บักนาวอย่าเพิ่งใส่เด้อจ้าพี่น้อง คนจ้าพี่น้องบัดนี้ ใส่มือขยำเอาจ้ามันค่อยมันค่อยเหนียวเครื่องปรุงค่อยเข้า เข้ากับเนื้อกุ้ง ถ้าเราสิใช้ทัพพีคน มันบ่ค่อยเข้ากันแหมจ้า ถ้าเครื่องปรุงเข้าในเนื้อกุ้ง มันก็สิ อั่น รสชาติมันก็สิดีกว่ากันจ้ะพี่น้อง ก้อยกุ้งสูตรธัญรัตน์จ้า หรืออาจสิไปตรงกับสูตรของผู้ใด ก็น่าสิมีอยู่จ้ะ น่าสิเฮ็ดคือกันอยู่ ก็บ่จัก อาหารอีสานเนาะจ้ะ มันบ่ตายตัวจ้ะพี่น้อง มักหยังก็ใส่ลงไป ซิมเบิ่งจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะพี่น้อง อืม บักพริกเผ็ดอีหลีจ้ะ บ่ทันได้เปรี้ยวจ้ะ บ่ทันได้เปรี้ยว จ้ะพี่น้องมึงดู เดี๋ยวเราสิใส่บักนาวไปอีกเด้อ เพราะว่าบักนาวที่เราคั้นเราก็บีบออกพร้อมเนาะ น้ำบักนาวที่เราคั้นจ้ะ เจ้าของก็สิเป็นคนกินเปรี้ยวแหน่จักหน่อย ขั้นต่อไปจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องก้อยกุ้ง สูตรธัญรัตน์จ้า นี่แหละจ้า น่ากินบ่จ้าพี่น้อง คือจั่งก้อยกุ้งสุกอยู่จ้า แต่ว่าสุกด้วยน้ำบักนาวจ้าพี่น้อง เนื้อมันจะเหนียวหวาน กินกับส้มผักจ้าพี่น้องส้มผักที่เราสะเราคั้นให้เบิ่งเลยจ้าผักแป้น เริ่มเป็นจักหน่อยแล้วจ้าเพราะว่าอากาศมันร้อนมันเลยเป็นเร็วแล้วก็ส้มผักกาด กินกับอบปลาแห้งจ้า แล้วก็ผักสดเด้อจ้าพี่น้อง กินกับผักสดเข้ากันคักจ้า จ้าผักสดเราก็มีลวก เอ้ยผักลวกจ้าลวกหัวปลี มื้อนี้ฝนตกจ้าเลยบ่ได้เก็บผักหลังบ้าน มาเด้อจ้าบัดนี้กินนำกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า ฝากติดตามช่องสวนธัญรัตน์ในเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ใครอยากแซ่บต้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง รับประกันความแซ่บ สิกินข้าวได้หลายจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อ